อืมตรงนี้ดีกว่า ถ้ากินข้างล่างด้วยได้เราต้องกินข้างบน ชิวเดี๋ยวนี้เอาไปเร็วไข่มุกออกเร็ว
Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, now.
อ้าวหนูไม่ใส่แม็กก็ลูกหนูต้องใส่แม็กนะ หืม หนูใส่แม็กปะล่ะนี่แม็กอยู่นี่นะ ที่หนูขี่เนี่ยม้านี่แหละหนูขี่เนี่ยม้า อ่ะ ตอนนึกก็มานู่น
Hey you, I'm with you.